นี่คือคลิปทัวร์คลิปที่ 3 ของเรา อยู่กันที่สวนเบญจสิริหรือกิติวะเบญจสิริ
ผมเป็น มันจะคือ
ก็ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า park เรียบร้อยแต่ผมยังไม่เข้าเพราะว่าผมหิว ผมก็เลยต้องซื้อนี่กินก่อนมันก็จะมีแบบของขายใกล้ๆนี้อะไรเงี้ยที่เรามาสวนเบญนะครับเพราะว่ามันเป็น park ที่เราแบบ
เคยเล่นนานแล้ว
เคยเล่นกันตอนเด็กๆเนี่ย
7-8 ปีที่แล้วมั้ง
ใช่แล้วแบบมันเป็น park ที่ 2 ที่เราเคยสัมผัสที่แรกมันจะเป็นแบบมันไม่ใช่ park อะที่แรกที่เราเล่นมันคือ
มันที่เล่นกันเองแถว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 บ้านอะไรเงี้ย
แถวบ้านที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
ไม่นับ จริงๆ park แรกก็เนี่ยแหละน่าจะสวนเบญป่ะ
นี่คือ park แรกที่เรามาเลยแล้วแบบ
แต่วันเนี้ย
นะวันนี้ฝนจะตกด้วย
ไม่ค่อยดีอะดูสภาพ
มันได้มันเราว่างแค่เสาร์อาทิตย์มันก็เลือกวันไม่ได้ไงก็ต้องมาเล่นวันอะไรอย่างงี้ตอนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆเนี่ยมาถึงถ่ายไม่เป็นเลยมันจะมีเนินอยู่ตรงเนี้ยเราเล่นแบบ
อืม มันจะมีแค่เนินที่มันเป็นมันเหมือน curve ของสนามแล้วก็มีบล็อกกับเหล็กแค่นั้นแหละ
แต่ตอนถ่ายขึ้นมาเราล้มกันเลย <laughs> แบบเล่นไม่เป็นอะโคตรกากอะตอนนั้นแต่คือแบบก็เล่นท่าเตะพื้นเตะขึ้นเหล็กอะไรก็ได้ระดับหนึ่งแล้วพอมาเจอเนินครั้งแรกคือแบบตายไปไม่เป็น
ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมเล่นไม่เป็นเหมือนเดิม
อ้าว
ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิม
เล่นไม่เป็นไม่รู้จะเล่นอะไร
เดี๋ยวพอเราเข้าไปข้างในทุกคนก็จะเห็นครับ
ยิ่งแก่ยิ่งกากอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
รู้เนี่ยเป็นกล้อง นะครับสภาพ
ไม่ไหวครับนี่กล้องถอดไมค์แล้วด้วยนะ ไม่ไหวครับตอนนี้เจอกับพายุตอม
เมื่อกี้เราเพิ่งเปิดคลิปกันใช่ไหมที่เราถ่ายสภาพอากาศแล้วมันก็ตกเลยยังไม่ได้เล่นเลยก็เลยแบบอ้าวเอาไงดีวะฝนตกต่อให้มันหยุดพื้นก็เปียกก็เล่นไม่ได้
มีอีก park นึงที่เราพูดถึงไว้เมื่อกี้
ใช่ก็เราก็เลยตัดสินใจไม่
เราพูดถึงปะวะ
ไม่ได้พูด
ได้พูดเลย
อ้าว
ไม่ได้พูด
มั่วมาไม่พูดถึงเลย
เราเลยตัดสินใจไปเล่นที่พิงพาร์คเอกมัยมันอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่ารถมันติดก็เดินทางเป็นชั่วโมงอะ
คือนั่งวินคือ10 นาทีถึงแล้ว
ใช่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาก็15 นาทีสบาย
อืม
แต่ว่า
รถยนต์เลย
รถยนต์ชั่วโมงกว่าจะตายข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่อโศก
เพิ่งออกมาได้ประมาณ10 นาทีแล้วยังอยู่ตรงอโศกเลยก็ park นี้นะครับเป็น park แรกที่เรามาเล่นกันตั้งแต่ตอนเด็กๆที่แบบที่เรียกว่า park จริงๆที่เรามาเล่นกัน
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยเพราะว่าฝนเท
ใช่มันพอผมพูดจบฝนก็มาเลยก็เลย
แต่ว่า ไปหารูปใส่เอาแล้วกันนะ
park นี้ก็เป็น park ที่แบบเรามาเล่นแล้วมันก็แบบเป็นความทรงจำตอนเด็กนะเพราะว่าตอนเรามาเล่นครั้งแรกมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้ขวัญแล้วมันแบบว่าเล่นครั้งแรกเลยมันเป็นการเล่นสเก็ตครั้งแรกของมันพวกผมก็พามันไถจากตรงเนี้ยไปสยามเลยแล้วก็ไถจากสยามกลับบ้านที่อ่อนนุชโคตรโหดจนแบบมันเล่นสเก็ตครั้งแรกปุ๊บวันนั้นคือเล่นเป็นเลยไถเก่งเลยเพราะว่าไถกันไกลมากตอนไม่รู้ดีดอะไรเหมือนกันแต่เหตุการณ์ตอนนั้นมันก็คือแบบว่าเหมือนเราไม่มีตังค่ารถเมล์หรืออะไรเงี้ย <laughs> เราต้องไถกลับบ้านอะไรเงี้ยขึ้น BTS มันก็จากพร้อมพงษ์ไปก็ประมาณ30 บาทมันก็แบบไม่ไหวใจ
เด็กอะ
เด็กอะตอนนั้นมันแบบเด็กนักเรียนอะไม่มีตังค์จ่ายก็เลยเนี่ยไถไปสยามไปหาอะไรทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำก็เลยไถกลับ ไปถึงอ่อนนุชแต่คือเมื่อก่อนฟุตบาทมันไม่ได้ดีอย่างเงี้ยมันคือแบบมันมีการก่อสร้างแล้วแบบฟุตบาทมันแตกๆอ่ะก็บางจุดก็เดินเอาบางจุดก็ไถเอาอะไรเงี้ยซึ่งแบบมีความยากลำบากเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นความทรงจำช่วงแรกของเราเลยของการมาสวนเบญครั้งแรกอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราไปเอกมัยกันเดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้มันมีคนเล่นไหมหรือว่า
อืม
พื้นมันจะเปียกพอที่จะเล่นได้
แต่คือเราออกมาตั้งแต่บ่าย 3มันตอนนี้จะ5 โมงแล้วไล่เล่น6 โมงคือ
ใช่
เสียเวลาไป3 ชั่วโมง
เราไม่ได้เล่นสเก็ตเลย
คือที่มันเสียเวลาที่นี่เพราะว่าหนึ่งเลยเรา
กะ
เดินหาร้านข้าวด้วยแหละ
แล้วก็ไม่มีข้าวให้กินเพราะว่าคนเยอะมากไม่ไหวรอคิว
ใช่วันอาทิตย์ด้วย
คนเขาหลบฝนกันด้วยอะฝนตกอะ
ใช่
แม่
ตอนนี้อยู่ร้านข้าวตรงข้ามลานสเก็ตที่เราจะไปเล่นกันมันเป็นฟู้ดแลนด์มันจะอยู่ตรงข้ามแบบ park เลยก็คือตรงข้ามสวนสาธารณะที่เรียกว่าสวนสราราชมณีลมอะไรสักอย่างไม่รู้เรียกชื่อถูกป่ะแต่มันก็จะมีแบบร้านฟู้ดแลนด์ก็จะมีซื้อของกินซื้อขนมซื้อโน่นนี่นั่นได้เลยซื้อน้ำอะไรเงี้ยได้ตรงนี้ก็จะเป็น โซนร้านข้าวที่อยู่ในฟู้ดแลนด์เราก็มานั่งกินข้าว ตอนนี้ก็อยู่คิงพาร์คแล้วไม่มีคนเลยโคตรดี
คิงพาร์คนี่ประวัติคือยังไงกับเราเมื่อก่อน
เพราะคือมันเป็นที่ park ที่2ที่เรามาเล่นหลังจากสวนเบญนะ
มาบ่อยด้วย
เพราะว่าตอนเราเล่นสวนเบญเราเล่นไม่เป็นพอมาเจอที่นี่เฮ้ยมันเล่นแบบ
ให้ส่วนเป็นของน้อย
อุปกรณ์น้อยพอเนี่ยโหสนุกแต่ตอนแรกมันมีอุปกรณ์แบบสนุกกว่านี้มันมีพวก hubba มีเนี่ยมันเป็นเหมือนแท่นขึ้นไป แต่นี้เป็น ramp ละ
อ๋อเป็น ramp
คือนานมาก
ก็ต้องบอกข้อดีข้อเสียของที่นี่ก่อนที่นู่นเนี่ยมัน feel ดีจริง feel นอกแบบเล่นข้างนอกนะแต่อุปกรณ์น้อยแล้วฝนตกก็จะเป็นแบบนี้
ก็ถ้าฝนไม่ตกบรรยากาศโคตรดี
ใช่บรรยากาศดี
ใต้สะพานอุดอู้นิดนึงแต่ถ้ากลางวันอะลมพัดแบบค่อนข้างดีแล้วก็มีเรือวิ่งผ่านกินน้ำ
มันคือคลองแสนแสบอ่ะ
ใช่แล้วกินน้ำอย่างลั่น อันนี้ก็ตอนนี้คนแบบโล่งๆนี่ดูคนโล่ง
ไม่มีคนเลย ข้อเสียนี่ก็จะมี2จุดคือตอนนี้ไฟมันมีแค่ ตรงนี้แต่ข้างหลังอันนี้ในกล้องมันเห็นว่าสว่างนะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมืด
โคตรมืด มืดจนแบบไม่ไหวเล่นอ่ะอันตรายถ้าเล่นฝั่งนี้
ไปแต่ขา ไม่ถึง
มันสูงหรืออะไรวะ
ไม่ใช่กูโดดผิดแต่มันสูงอยู่ สั่งไหม เหนื่อยวะ
จะ front pop เอาอ่ะ
ลอรี่
อันนี้มันโชว์ท่าโหด
ได้อยู่ปะ
ฮะ
ต้องมาไวๆอ่ะ
ได้แต่ตอนนี้กูได้กินหมูกระทะว่ะ
เฮ้ยจากไหนวะ
ไม่รู้ไงตรงนี้ในกล้องสว่างอยู่เนี่ย
ตรงนี้สว่างอะกล้องเราดีมากอะตรงนี้สว่างแต่จริงๆแล้วมืดมากๆครับ จริงๆมันก็มีไฟอะ
มัน
ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าแต่มันจะมีไฟแต่ไม่เปิดอะ
ทำไมไม่เปิดให้เล่นวะแบบแล้วตรงนี้มันมุมอันตรายไงมันต้องแบบมีไฟ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเกือบทุ่มนะคนโล่งเพราะว่าฝนมันตกก็ไม่รู้จะมาไงกันนะแล้วช่วงนี้คือ park สเก็ตมันเยอะมากคนก็เลยแบบว่าที่เลือกให้เล่นหลากหลายตรงนี้มันแบบค่อนข้างเก่าแล้วอุปกรณ์มันก็ไม่ค่อยอัปเดตเลยคนก็น่าจะไปเบื่อไปเล่นอันใหม่น่าจะสนุกกว่าอันนี้มันก็แบบเงียบๆเลยตอนนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมาทีคนจะนั่งตรงที่พวกผมอยู่อะ แบบโอ้โห เป็น10อ่ะแต่คือวันนี้มีแค่5คน
ที่นี่คนที่แบบไม่รู้เอาเท่าที่เราเข้าใจกันเนาะเหมือนที่นี่แบบคนสนับสนุนก็จะเป็นอันเนี้ย
เออ
แบรนด์
ใช่เมื่อก่อนแวนจะมาแบบ
จัดงานที่นี่บ่อยพูดอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็แวนก็จะช่วยแบบออกงบในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
แต่เท่าที่เห็นนะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะ
แบบงาน Go Skate Day ทุกปีแวนก็จะให้ไถจากไอ้สวนเบญที่เราไปมาตอนแรกมาที่นี่แหละแบบไถตัดเส้นทองหล่อมาแต่ว่าหลังจากปีล่าสุดก็ไม่ล่าสุดก็นานอยู่ที่เราไปเล่นปีนั้นก็เป็นปีสุดท้ายที่เขาจัดอุปกรณ์ก็ไม่อัปเดตตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหมือนแบบแวนเขาเลิกสนับสนุนแล้ว เด้ชงเข้มหน่อย ตอนนี้มันก็จะเปื่อยๆนะทุกคนแบบปกตินึกว่ามาแล้วคนมันจะเยอะก็เลยจะได้นั่งดูคนอื่นเล่นด้วย
ใช่จะได้ถ่ายเขาด้วยเราไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มี footage แบบคนเล่นเท่ๆ
จะได้ถ่ายคนอื่นนะ
<laughs> มีแต่ footage คนเล่นกากๆอย่างเราใช่ไหมก็เลยตอนนี้มันจะมีร้านน้ำที่แบบลุงกับป้า ก็ตั้งแต่สมัยพวกผมมาเล่นแรกๆเลยตอนนี้ก็ยังมีตอนแรกนึกว่าเขาเลิกขายกันแล้วก็ยังมี
ทอดกระเทียม
ตอนนี้มันแบบมีข้าวหน้าหมูกระเทียมที่อร่อยที่สุดสำหรับผมก็คือร้านนี้แหละไม่ได้กินนานอยากกลับมากินพอวันนี้แบบกะมาเพื่อกินอ้าวสรุปฝนตกรถติดก็เลยคิดว่ากินฟู้ดแลนด์แล้วกันป้าน่าจะปิดไปแล้วเพราะเมื่อก่อนประมาณแบบ4 โมงเขาเลิกขายกันแล้วอะไรเงี้ยขอแบบเท่ๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เมฆเอาบ้างเหรอ อ้าว คุณนึกว่าจะเล่นท่าเดียวกัน <laughs> อ้าว <laughs> เฮ้ยขอแบบเท่ๆตึงๆ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ มันยังไม่หมดเลยมันต้องแบบมึงต้องขึ้นแต่หัวเลย <laughs> เฮ้ยเหี้ยเกือบลงขึ้นแต่หัว เออ <laughs>
ลากเลย
หมดหลอด เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้ลงแปลกๆ <laughs> เหมือนมึงลงก่อนสุดอะ
มันจะหลุดแล้วไง
เฮียเมฆมันหลุดอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบเราใช้เข้าระหว่างเล่นนะ นี่มันจะอยู่ห่างนี่ จุดที่เรานั่ง ถ้าเกิดปวดขี้เนี่ย คุณทำไงวะ มันนั่งขี้ยากมากนะแบบดูดิ มันแคบอะแค่ถอดกางเกงก็เหนื่อยแล้วไม่รู้มีขี้ลอยอยู่แถวนี้ป่ะ ไม่มี โอเค ห้องน้ำมันแคบเกิน มันนั่งขี้ลำบาก โดยเฉพาะคนอ้วนๆแบบผมเนี่ย คนที่ดูแลอยู่มาเห็นเนี่ยผมว่าของงบประมาณมาสร้างห้องน้ำไหมมันไม่ไหวจริงเนี่ยมันได้แค่เยี่ยวนะเว้ยไม่เยี่ยวลงคลองก็ได้แต่แบบบางคนก็อยากแอบเยี่ยวแบบผู้หญิงมาเงี้ยให้เขานั่งเงี้ยลำบากนะเว้ยกว่าจะถกกระโปรงถกกางเกงได้ ตอนนี้กี่โมง
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
ถึง 2 ทุ่มแล้วเฮ้ย
จะ 3 ทุ่มแล้ว
สองทุ่ม 19 นาทีเราก็เลยมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
แต่ที่นี่เปิดไปกี่โมงก็ไม่รู้เดี๋ยวไปค่อยแปะในคลิปเอากัน
ใช่เราไม่รู้แล้วว่าเวลาเปิดปิดมันกี่โมงแต่เมื่อก่อนอ่ะเล่นแบบกัน24 ชั่วโมงไงพวกผมเคยเล่นตั้งแต่แบบกี่โมงวะเคยมาตั้งแต่
6 เย็น
5 โมงเย็น
5 โมง
ถึง5 โมงอีกวันหนึ่ง <laughs> ตอนเล่นมาก็คือแบบนอนนี่กันเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมันแบบ24 ชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็เป็น
ไม่มีคนแล้วเนี่ย
มันเหลือเราอยู่3 คนแล้วเมื่อกี้มีฝรั่งเข้ามา <laughs> 2 คนแล้วเล่นอย่างโหดพวกผมก็นั่งดูเขาเล่นพวกที่จอดรถเนี่ยใครรถมาก็จะยากนิดนึงข้างหน้ามันก็จะจอดได้แหละแต่ถ้าแบบมอไซค์เอามาจอดในนี้ได้เลยแบบ
มันน้อยอ่ะรถยนต์อ่ะ
ก็นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็
ใครอยากให้พวกเราที่ไหนก็คอมเมนต์นะ
คอมเมนต์เลย
แต่พวกเราคิดว่าต่อไปคงอาจจะมีกลับไปซ้ำสวนเบญแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้
น่าจะต้องรอแบบฝนหยุดจริงๆนะเอ้ยอ๋อเราลืมแนะนำร้านสเก็ต
อ๋อมีร้านสเก็ตใกล้ๆ
ใช่
อะไรพังก็ไปตรงนู้นเลย
อะไรมันจะมีร้านชื่อว่า 95 Skate Shop
ไฟ Skate Shop
ใช่ก็เป็นร้านของรุ่นพี่อีกแล้ว
รุ่นพี่รู้จัก
<laughs> รู้จักไปทั่วเลยแต่เขารู้จักเราหรือเปล่าไม่รู้ มีอะไรก็ไปปรึกษาพี่ในร้านได้แบบ
ใช่ร้านตรงข้าม
หน้าใหม่อะไรเงี้ยพี่เขาให้คำปรึกษาอย่างดีเรื่อง
ลูกปืนแตกแผ่นหักก็เชิญฝั่งนู้นครับ
ส่วนถ้าใครมาดูคลิปนี้อยากจ้างทำ production ก็
ไม่ต้องจ้างหรอกเชิญเราไปเล่น park ก็ได้แบบว่าที่มีค่าเข้าแต่ขอฟรี
ขอ
ไม่มีตังค์
น้อยขอเข้าฟรีไม่มีตังค์จริงๆแค่ค่าน้ำมันเนี่ยหมดแล้ว
จริงขับรถมานี่ก็500นะ
อย่างข้าวเนี่ยเราก็ต้องหาแบบร้านประหยัดนิดนึงอยากกินร้านแพงอยู่แต่เดือนนี้มันค่อนข้างช็อต
ไม่ให้คนดูไว้เผื่อเขาส่วนใหญ่เด็กสเก็ตเขาก็อยากได้ของถูกแหละ
ถ้าผมไปกิน lobster อะไรเงี้ยใครจะไปตามกินเนี่ย
ไม่มีตังค์กินไม่ใช่
เราก็ไม่มี
เราไม่มีตังค์กิน
โชว์สักคลิปไหม
กิน lobster โชว์อยู่
ล็อบสเตอร์โชว์
โอ้ย
ตังค์หมดเลย
เดี๋ยวเราเลยกัน
จบแล้วที่นี่
เอกมัยพิงพาร์ค
ใครอยากมาก็มา
จากที่จะเป็นคลิปสวนเบญแต่ไม่ใช่ กลายเป็นที่นี่เฉยเดี๋ยวฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วย
BBB ฝากด้วย ไป
ขอบคุณครับแต่หลายคนชอบมาแล้วทิ้งขยะเกินกาลนะที่สาธารณะเราควรปลูกฝังจิตสำนึกไหม
ใช่เขียนเส้นผูกไว้แล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ทิ้งไปครับ
ไม่ใช่
เรียกว่าขยะทุกชิ้นมีเจ้าของ
เออ
เราเป็นคนซื้อของมากินไอของอันนั้นแหละก็คือของเรานะ
ใช่
เราต้องรับผิดชอบนะครับ
คิดว่า
ทิ้งบ้านนะ
เหมือนบ้านเราแหละถ้ามีคนมาทิ้งขยะในบ้านเราเราคงโกรธ
มองไปให้เห็นถังขยะแล้วแบบมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
แค่นี้ก็มีเรา
เนี่ยถังขยะมันอยู่แบบใกล้ๆเนี่ยมองไปก็เห็นถังขยะแล้ว
จริงๆมันของเราเองเอาไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้กินหรอก